เจนนะครับเมื่อกี้เจนเทิลถามมีว่าอะไรนะครับเราเป็นการแบบถามตอบกันนะเพราะว่าจากที่เจนเทิลถามมี มีก็จะให้เจนเทิลพูดกับมีอีกครั้งหนึ่งแล้วมีก็จะตอบความจริงกับเจนเทิล อ่ะหนูบอกมา ก่อนหน้านั้นทำไมนะ
ตอนหน้านั้นหนูเกิดมายังไง
หนูเกิดมายังไง
หนูถูกเก็บมาหรือเปล่า
ฮะ
หนูถูกเก็บมาหรือเปล่า
ถูกเก็บมายังไงครับ
ถูกเก็บมาตรงข้างถนนน่ะ
<laughs> ทำไมหนูถึงคิดอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวมีจะบอก
ก็หนูไม่รู้อ่ะ
ทำไมหนูถึงคิดว่าหนูถูกเก็บมา
หนูจำไม่ได้นี่
หนูไม่รู้หนูก็เลยอยากรู้เหรอครับเพราะว่าหนูไม่เห็นรูปใช่ไหมครับตอนเด็ก
ครับ
หันไปมองเลย อ่ะเห็นแล้วเป็นไงครับ เห็นแล้วเป็นไงครับ เห็นแล้วเป็นยังไงครับบอกก่อนบอกให้ฟังก่อน
เห็นแล้วดีใจครับ
<laughs> ทำไมแต่ว่ามีคือมีแปลกใจตรงที่ว่าทำไมเจนเทิลถึงคิดว่า มีเก็บหนูมาเลี้ยงเหรออะไรเงี้ย
เพราะหนูยังไม่จำไม่ได้ตอนเกิดอ่ะ
อืม
หนูจำไม่ได้ตอนเกิดแล้วหนูจำรูปภาพ หนูก็ไม่ เห็นรูปภาพด้วยไง
ส่วนวันนี้คนไหนเจนเทิลครับ
เนี่ยครับ
แล้วคนไหนมีมีครับ
นี่
คนไหนป๊าป๊าครับ
นี่
<laughs>
ใส่แว่นซะเท่เลย
สรุปว่า หนูคลอดจากมีหรือมีเก็บเนี่ยมีเก็บเนี่ย
ข้าจากนี้
อันนี้อยู่ในห้องอะไรอยู่ในห้องอะไรรู้ป่ะ
โรงพยาบาล
ห้องที่โรงพยาบาลใช่ไหมอยู่ห้องผ่าตัดนะเนี่ย ฮะ สรุปว่าหนูออกมาจากตรงไหน
ออกมาจากห้องผ่าตัด
ห้องผ่าตัด
เช็ด
ฮะเกิดมาได้ไงรู้ป่ะ
ไม่รู้ไง
เอาก็เกิดมาจากในท้องมีไง อยู่ในท้องมีมามีอุ้มท้องมา เป็นระยะเวลาทั้งหมด9 เดือนที่หนูอยู่ในท้องมีอะรู้ป่ะ อยู่มาได้ไงเนี่ยดูดิโอ้โหกลับเข้าไปได้ใหม่ไหมเนี่ยโอ้โหดูตัวสิ เข้าไปได้ใหม่ไหม
ไม่ได้
<laughs> เขา
เข้าไปก็เห็นเป็นคนอ้วนสิ
<laughs> กลับไปกลับไปอยู่ใหม่เร็วกลับไปอยู่ในท้องฉันเดี๋ยวนี้แล้วกลับมากลับมา กลับมากลับมาไหม
นี่ครับ
<laughs>